สถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์ขอนำเสนอผลการดำเนินการ ป้องกันปราบปรามกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่สภ.พระสมุทรเจดีย์ตั้งอยู่เลขที่ 459 หมู่ 1 ตำบลปากคลองบางปรากฏ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ทิศเหนือติดสน.ทุ่งคุ และสภ.พระประแดง ทิศตะวันออก ติดแม่น้ำเจ้าพระยา เขตสภ.เมืองสมุทรปราการ ทิศใต้ติดอ่าวไทย ทิศตะวันตก ติดสภ.สาขา ผู้บังคับบัญชาประกอบด้วย พันตำรวจเอกอเนก สะทองอยู่ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์โดยมีพันตำรวจโทบุญเกื้อ ดาราตระกูล รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์ พันตำรวจโทถากร เขียนสะอาด สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์พันตำรวจโทองอาจศรีทอง สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์ อัตรากำลังพล กำลังอนุญาต 169 นาย คนคลอง 122 นาย ในส่วนของงานป้องกันปราบปรามสัญญาบัตรปฏิบัติงานจริง 7 นาย ชั้นประทวน 28 นาย รวม 35 นาย พื้นที่รับผิดชอบจำนวน 93 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วยธนาคาร 4 แห่ง ร้านค้าทอง 16 แห่ง ร้านสะดวกซื้อ 45 แห่ง สถานศึกษา 17 แห่ง หอพัก 64 แห่ง ปั๊มน้ำมัน 6 แห่ง ตู้บริการเงินด่วน 86 แห่ง โรงงาน 266 แห่ง สภาพปัญหาในเขตพื้นที่รับผิดชอบ เป็นปัญหากลุ่มเสี่ยง ประกอบด้วยปัญหาเด็กมั่วสุม แหล่งเพาะเชื้อ สถานที่อโคจร แข่งขันรถในทาง เด็กนักเรียนทะเลาะวิวาท ยาเสพติด ส่งผลทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนรำคาญ และมีการร้องเรียน ประกอบด้วย สายด่วนรัฐบาล 191 ศูนย์ดำรงธรรม สภ.และสื่อโซเชียลต่างๆ การแก้ปัญหารูปแบบเดิมๆ เช่น การออกตรวจป้องกันเหตุเพื่อไม่ให้เหตุเกิดขึ้น 2. รับเรื่องพิสูจน์ทราบไปที่เกิดเหตุ ไม่พบหรือไม่ว15 รายงานมายังศูนย์ ส่งผลทำให้ไม่จบไม่สิ้น การแก้ปัญหารูปแบบใหม่ ผู้บังคับบัญชามอบนโยบายกำหนดรูปแบบเชิงรุก
ตรงนี้ก็ขอฝากพวกเราว่าในสิ่งที่เราทำนะครับมันเป็นความ สงบเรียบร้อยในสังคมที่ต้องมี
การปล่อยแถวลูกขบวนเปิดสัญญาณไฟป้องกันเหตุกำหนดเป้าหมายพื้นที่ให้ครอบคลุมตรวจค้นบุคคลการแตะสัมผัสยานพาหนะสถานที่เสี่ยงหากพบการกระทำความผิดดำเนินคดีทุกรายอย่างเด็ดขาดยึดรถตรวจสอบทำประวัติขยายผลสร้างเครือข่ายกลุ่มเสี่ยงส่งผลทำให้ผลการดำเนินคดีดำเนินการจับกุมบุคคลกลุ่มเสี่ยงตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 7 มกราคม 2564 จับกุม 34 ราย 44 คนจะทำประวัติ 56 รายยึดรถจักรยานยนต์ตรวจสอบจำนวน 22 รายการจับกุมประกอบด้วยการแข่งขันรถในทางการขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยพกพาอาวุธมีดและวัตถุระเบิดยึดรถจักรยานยนต์ทำประวัติครอบครองพืชกระท่อมบุหรี่ไฟฟ้าและสามารถจัดกลุ่มเสี่ยงจากการทำประวัติสืบทราบบุคคลจัดกลุ่มแก๊งก๊วนได้จำนวน 3 แก๊งประกอบด้วย 1. แก๊งนายทศประชาอุทิศมีสมาชิกจำนวน 22 คน 2. แก๊งนายกิจซอยบัญชามีจำนวน 6 คน 3. แก๊งลิงลพบุรีมีสมาชิกจำนวน 7 คนซึ่งสามารถกำหนดสร้างเครือข่ายเพื่อจะสืบสวนเชื่อมโยงและวางแผนตรวจเพื่อสร้างความกดดันให้สมาชิกและสามารถจัดทำเป็นข้อมูลดำเนินการได้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตได้อย่างต่อเนื่อง
นี่ก็ขอขอบคุณพวกเราไว้โอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งที่พวกเรายอมเสียสละนะเพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่
หลังจากการดำเนินการมาระยะหนึ่งสิ่งคาดหวังว่าสิ่งที่ประชาชนได้รับคือเกิดความศรัทธาเกิดความสงบสุขเกิดความชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจสิ่งที่ตำรวจจะได้รับคาดว่าได้รูปแบบการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนอาชญากรรมลดน้อยลงตำรวจมีเวลาบริหารจัดการเรื่องอื่นๆได้อีกมากมายบทสรุปตำรวจสายงานป้องกันปราบปรามได้รูปแบบการทำงานแบบเชิงรุกซึ่งจะเป็นวิธีที่ทำงานอย่างได้ผลแบบยั่งยืนคงทนคงนานตลอดไป
นะครับเมื่อค่ำแล้วเรากลับบ้านพักผ่อนนะครับ